นะวันนี้เสิร์ฟ มะขามเปียกนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะก่อนไม่เอาไม่เอาสวัสดีค่ะฮึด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 โชว์ฟันก่อนโชว์ฟันก่อนแล้ว ไหนอาปากสูงๆเอายากก็โชว์ฟันค่ะ อะไรฟันยังไงฟัน โชว์ฟันค่ะเพิ่มพลังนะเพิ่มพลังด้วยมะขามเปียกอร่อยๆ อร่อยจังเลยค่ะแม่ โชว์ฟันอีกโชว์ฟันอีก ฮะ มาดูพี่ครีมบ้างนะคะ ครีมสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวยๆสวัสดีค่ะก่อนไม่เอาถอนสายบัวค่ะ สวัสดีค่ะโชว์ปากโชว์โชว์โชว์ ว้าไหนดูฟันก่อนดูฟันก่อนว้าวเนี่ยพี่ครีมกินสองก้อนได้นะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณมะขามจากคุณพี่นีนะคะ แซ่บมากนะคะวันนี้คลุกเกลือนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะคลุกน้ำตาลบ้างนะคะนะลูกเนาะ อูสายตา ฟินฟินฟินโอ้โห กินเสร็จแล้วก็มาแดนแดนแดนกันนะคะกินเสร็จก็มาแดนแดนแดนกันนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่หัวแล้วหมูเอาใส่หัวแล้วหมูไปใส่หัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาด้วยขาหมูขาแล้วขา ขาด้วยเอายกขาด้วยเอาหมูเอา หัวด้วยหัวด้วยหัวด้วยเอา สวัสดีครับพี่สวย
ดาวระวังจุกนะลูกนะ ได้ข่าวว่าไปกินร้านค้าไปกินขนมร้านค้ามาระวังจุกนะลูก
โอ้ วันนี้ฝนตกนะครับไม่ได้ไปตัดหญ้านะครับตัดหญ้าไว้แล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสพาอาหมูไปเดินเล่นนะครับ ผมคุณแม่ก็ไก่นะครับสวัสดีคุณแม่เนย
สังเกตงวง
สังเกตว่าใครเข้าปาก
อ๋อ
ได้เยอะกว่า กันนะครับแต่ละรอบนะครับบบ
<laughs>
บบสองแล้วทีมตามมาสอง ทีมสามหมูสามโอ้
พี่ๆกินยั่วหนู
เรียบร้อยจัง
เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูน้องจอมขวัญกันนะคะแม่
ออกฝาน้องมาหมดเลย
ๆดูลายนี้ค่ะพี่ๆกินขนมนะคะ พี่ๆกินขนมแต่ว่าหนูก็หิวนะคะหนูก็ มาตรงนี้เลยนะคะ
ไปแล้วนะครับหมดแล้วหนึ่งคลิปนะครับ
พ่อดู
คุณแม่ส่งมาให้นะครับ
โอ้โห
ก็เลย
จอมขวัญอร่อยไหมลูก
ทำวันนี้ทดลอง
อะไรเด็กยังไม่ถึงเดือนนะยังไม่ถึงเดือน
ไม่ยอมใช้กันเลย
พี่ๆกินขนมหนูก็หิวตามนะคะ
สู้น้องดาวไม่ได้นะครับ
เอ้ยพี่กินขนมหนูหิวตามเลยอ่ะหนูก็มาหาตรงนี้เลยหนูยังเด็กหนูกินอะไรยังไม่ได้นะคะ
อย่าเดินหนีอย่าเดินหนีพากันเก็บก่อน นิสัยนิสัย
ค่ะเด็กๆไหน อุ้ยหมดแล้วอุ้ยหมดแล้ว เก็บเลยเก็บเลยดาวเก็บเลย ดาวเก็บเลยลูกเก็บเลย
เก็บมาเก็บมาแล้ว ดูว่าหมดนะครับหมูนี่เร็วเลยนะครับหมดนี่คือไปเลยนะครับ ถ้าเป็นคนก็ไม่อยากล้างจานนะครับจอมแต่ทั้งนั้นเลย
ครีมเก็บครีมลูกเก็บ
ดีไหมเลยครับอ่ะครีมเก็บมาเลยลูก
แต่ครีมฟัน
เก็บมา เก็บ
เก็บแล้วคนเก
คือไป่ใช้ย่อยนะเดี๋ยวนี้นี่
ง
เก็บแล้วลูกแล้ว เก็บมา
มาอีกคนหนึ่งถูไง
เก็บมา
คนหนึ่งไม่ให้ทำงานนะอีกคนหนึ่งเกียงอ่ะ
โอ้มีงอนอีกแล้วคิมมานี่คิมต้องทำงานเป็นพี่เขามานี่ลูก อ่ะ ยืนมองยืนมองไม่ยอมกันพากันเก็บเอาละวันนี้ เก็บมาคิมมาสูง เก็บ
เรียบร้อย
เวลาหมดแล้วชิ่งเลยนะนี่ ชิ่งหนีก่อนเขาเลยนี่
<laughs> อะไรอะไรหนูยังไม่ทำอะไรเลย หนูให้เกียรติพี่ก่อนหนูเป็นน้องนะ